สองหนึ่ง เริ่มครับ สุกๆมันๆเฮงๆปังๆดังๆครับสาวน้อยเพชรบ้านแพ
นำเสนอ
ง
เปิดมิติใหม่ กับหมอลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสง สี เสียง สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
แดนเซอร์จอเลยครับแดนเซอร์ลงจากจอเลยลงไปก่อนครับ ลงจากจอเลยครับ
ยี่สิบสี่กันยายนนี้อย่าลืมอย่าพลาด
Five, four, three, two, one.
ไป ยาวนะครับดนตรียาว ดนตรีดนตรี
ฟ้าช่างบันดาลสวรรค์ช่างบันดลชีวิตของคนต้องดิ้นรนทุกวันไป หากินเลี้ยงตัวเอาไว้ งานอะไรทุกคนต้องทำจะตรากตรำอย่างไรก็ต้องสู้เท่าที่รู้สู้ทุกวันดันเสือตาย
ชีวิตหมอลำสุดชอบช้ำพเนจรแรมร้อนทั้งหญิงและชายทั่วไปตามงานประเพณีรางวัลนี้ก็เพราะมีใช้ใจสำคัญผู้เคียงกายไม่มีใครเขาอยากจะมอง หมอลำหมอลำจากกรุงบุรา จะมีใครเล่านาช่วยซับน้ำตารีบมาจับจอ
หากสงสารนักร้องอย่าได้มองเป็นอื่นเลย ชีวิตหมอลำสุขชอบช้ำไม่จำนน สู้อดทนดิ้นรนหวังเสมอทุกอย่างไม่เคยคิดจะละอา เป็นหมอลำร้องลำไม่น้อยหน้าแฟนแฟนจ๋า โปรดเมตตา หมอลำ
สุดยอดมากเลยครับนี่คือการเปิดตัวฉากแสงสีเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับมิติใหม่ทุกคนปรบมือครับ
สวดสวดพี่น้องสวดสวด
ตัวตัว
โพดโพโพดแล้วโพดแล้ว
โพดหยังโพดหยัง
บ่โพดจังไรเหลี่ยมตายยำยำเลี้ยวขึ้นมาป้าต้องห้ามขึ้นเวทีกับบอกยาก
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาทีมงานเฮา สุดยอดครับปรบมือสวดๆให้ทุกคนเลยครับพักผ่อนได้เลยครับชุดแรกครับโชว์ชุดแรกนะจ๊ะ เป็นเจ้าไหนครับพี่น้องครับที่กำลังชมสดๆในไลฟ์สดกลุ่มปิดในตอนนี้สามพัน
ขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็บรรยากาศอีกเว้ย มันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยที่คือจังคือจังไม่เคยขึ้นเวทีจังเถอะ
คือจะมารายการทีวี
แมน
ผมตื่นเต้นคือจังมันกำลังออกทีวีนี่มันเป็นเป็นอะไรหรอ
เออ
พี่น้องอยู่ทางบ้านเมืองเราเป็นไหนครับนี่คือมิติใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับฤดูกาลนี้
แมนครับ นวัตกรรม
คือจังผมว่าที่แรกว่าพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ที่ว่าไม่ได้โม้ มันเห็นแล้วเป็นไงพี่น้องความแปลกใหม่ความแตกต่างพี่น้องเป็นยังไงแน่ว่ามา
กำลังอ่านคอมเมนต์สุดยอดประทับใจ
ให้คะแนนมาแล้ว
เออ
ให้คะแนนมาแล้วความประทับใจ
ครับเมืองฉากแสงสีเสียงมาโหลดลงพี่น้องครับดูดูกันนี่บอกไว้เลยว่าเจ้าภาพสามแสนกว่านี่ผมว่าคุ้มเลยนะครับคุ้มคุ้มเกินคุ้ม
ว่าคุ้มสิไปใส่แต่แต่โค้งเหล็กกันกับพ่อแห้งแล้วนะ
เห็นป่ะเนี่ยเมึงเนี่ยระบบนี่เห็นป่ะนี่ทัดไฟนี่
ได้ ได้ยินข่าวมาว่าประมาณเจ็ดแสน
ฮะ
แต่ห้องนี่เจ็ดแสนมาเป็นติบอล
แต่โค้ง ว่าท่านร่วมจอ
อันนี้เบื้องต้นนี่จะว่าถ้าได้ร่วมเบิดได้นั่นน่ะ
โป๊ะปะ
เนี่ยนี่เป็นทัดอลูมิเนียมหมดเลย
ครับ
ใช่
ครับ ครับเนี่ย
ไอ้ต้นจวงรู้แน่ไอ้
คือว่าครับ คนดัง
ตาสีบอดแล้วตาสีบอดแล้ว
คนดังทั้งเวิร์กพอยต์มาตัวนี้
โอ้เนี่ย
เออเพิ่นไปประกวดรายการหมอลำไอดอลสองนั่นดี
อ๋อ
นี่นะแม่บันเย็นหลักแค่นั่นบ่
ว้าย แม่บาดเย็นจังไหนเพิ่นเป็นศิลปินแห่งชาติผู้ต้นน่ะ
อันนี้ไพ่ทันเนี่ย
ศิลปินแห่งสาวน้อย
บ้านดุง
ว้าย พ่อของค่ะดอพี่วัดก็ได้เนาะสวัสดีพี่น้องค่ะ ฝ่ายในลุงบนเพชรบานแพงคือเก่านั่นแหละค่ะสิไปออกเวิร์กพอยเวิร์กอย่างกับสาวน้อยคือเก่านั่นแหละจ้า
ป้าดข่อยมึงอยู่ในจอมางามแท้
ใส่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 
ไหนล่ะ เบิ่ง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  ปาดผู้น่ะ
ปาดคุณบาท
ที่แรกก็ตรงๆแล้วว่าสิติดไฟใส่ฮอดบันไดบ่ได้เลยนี่ว่าสิติดไฟใส่บันไดมาเบิ่งก็ได้ว่าโอ้ยย่านพี่น้องเหลี่ยมก็เลยจงไว้ให้เป็นอันนั้น
เอา ยันเหลี่ยม
บอสบอส
ผ่ากากเพชรจักอันนี้สะดอก
คนสิเห็นสุดหมอลำมันก็สมานไฟมาหลายมาเหลี่ยมแต่จอมาหลายแท้
นี่ละความทันสมัยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ใช่ครับ
เออคิดฮอดพระเยซูสงกรานต์เด้
ว่าคิดหอดเรา
แล้วเบิงอยู่แล้วเบิงอยู่
ยังว่า เรายืนเรายืนอยู่ในลงมือขึ้นแล้วก็มา
เออเป็นจังไรลูกไส้ของเจ้าจริงวะ
เนี่ย
นี่
ดี เอ็น เอ ของพ่อส่งต่อมาให้ลูกชาย
คือพ่อ
พอเป็นคนสั่งลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมายแอบนอนห้องไห้มาถึงเส้นชัยแล้วพอบอยู่
เพลงไม่บอลพร้อม
เอาขึ้นได้ยินข่าวว่าคักแน่แต่คอยฟังมือขึ้นน้ำตาไหล
เอาซึ่งตัวนั้นปากกาอยู่ข้างหน้าเล่าปากกาเหลียวเบื้องหน้าดิ
เมื่อนี้จัดโชว์ให้เมืองพร้อมอันนี้ก็คือสิ่งที่ให้พี่น้องว่าเมืองในตอนนี้ก็คือแค่บางโชว์
ครับ แค่บางโชว์
เขาเปิด บางส่วน
ชุด
ข้าเจ้าวางสี่นะพยัน
อุปกรณ์ อุปกรณ์กันยังบ่บ่เบิดกับมีแน่นี่คือซ้อมเนี่ยอันนี้พี่น้องเห็น
ฮะ ครับ
ติ๊กต็อก ไปบอกกันได้ว่านี่คือซ้อมนะนี่วันซ้อม
อ๋อ
ซ้อมซ้อมซ้อม
เรา
เปิด
ซ้อม
เปิดฤดูกาลยี่สิบสี่
มือนี่เปิด เปิดเป็นน้ำจิ้มในเบื้องสักน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
โอ้น้ำจิ้ม
สะกดกับสะกดว่าถึงหอหีบสระอีอ่านว่าน้ำจิ้ม
ยังจำก็เขาอีก
ฮะ สะกดไม่ตัวเนาะ
โอ้ดีใจนะเจ้าภาพดีใจนะเจ้าภาพทุกๆเจ้าเลย
นะเมียนครับ
ถ้าเบิ่งหน้าเฟซบุ๊กด้วยบัด
เนาะ ผมว่าเห็นแต่แสงสีนี่นั่งกับเพื่อนตาแล้ว
เมียนครับ
นะครับ
ถึกใจไม่รุ่นถูกใจคนรุ่นใหม่
ใช่ แล้วปีนี้ยิ่งยิ่งเพลงปีนี้
ครับ
ขอว่าเต้นคักเต้นแน่ ห้าลังเทียนปีนี้บ่ได้แก่คือจังหวัดกำลังเต้นไป